ที่แท้พี่เฟิงก็ระดับจักรพรรดิวิญญาณ มิน่าถึงเป็นรองผู้อำนวยการ
เจ้าจะยอมแพ้ตอนนี้งั้นเหรอ ยังไม่แสดงวิญญาณยุทธเจ้าอีก
อุ้ย
นี่มัน
วงแหวนแสน
แสนปี
จักรพรรดิวิญญาณสายควบคุมระดับ 66 เชิญ
ทักษะวิญญาณที่3โทสะมังกรเกลี้ยง
ราชาย่าเงินครับ
ย่าน่าจนทานกว่าแต่ก่อนเร็ว
ทักษะวิญญาณที่5เปลวพายุมืด
ดาวตกอัคคี ลมช่วยให้ไฟแกร่งขึ้น โอ้ ดูท่าจะได้ทักษะประสานวิญญาณยุทธคู่ใหม่แล้ว
ไม่มีประโยชน์จักรพรรดิเงินครามของพิสารต้านไฟได้เฮ้ยได้ไงเนี่ย
ถังซาน เจ้ากันไฟได้ แต่หลบลมไม่ได้เตรียมเจ็บตัวเถอะ
คิดไว้แล้วเชียว หมัดเทพสังหาร
เจ้าเทียน